การแตะสองชัตเตอร์
นิทาน เรื่องนี้ เป็นนิทาน สยองขวัญ เกี่ยวกับลูกผู้ชายที่ชอบดูถูก ลูกผู้หญิง เสนอ บ้านผีปอบ ตอนที่หนึ่งให้ชื่อว่าตอน บอลลำเพลินเป็นผีปอบ ส่วนน้องหมวยลำเพลิน ก็เป็นผีปอบเช่นกัน ขอเชิญพบกับละคร นิยาย ชื่อเรื่องว่า ปอบผัว ปอบเมีย ผู้เล่า คือนายสุทนสิงห์กลาง จากคณะสุทนสิงห์กลาง เป็นผู้ประพันธ์ แต่งเรื่องนี้ขึ้นมา ภูมิใจเสนอ บ้านปอบสองผัวเมีย กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ได้มีสองตายายตนหนึ่ง ตนหนึ่งชื่อหมวยลำเพลิน อีกตนหนึ่ง ชื่อไอบอล พวกชาวบ้านทุกคน เขาพากันมาชุมนุมกัน สวัสดีครับผู้ใหญ่แอด เออหวัดดี มีอะไรล่ะ อืม ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่า งัวควายเนี่ยล้มตายกันว่าเล่นเลยนะ ไม่ทราบว่าเป็นฝีมือใครกันหรือ อันนี้พ่อใหญ่ก็ไม่รู้นะ เห็นทีจะต้อง จัดเวรยามให้เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นฝีมือของใคร แต่ผมคิดว่ามันเป็นฝีมือสัตว์นะ เอ็งก็ เอ็งคิด เอ็งแน่ใจเหรอไอ้หมาน แน่ใจสิ ข้าคิดว่ามันต้องเป็นสัตว์ ต้องเป็นงูเหลือมแน่ๆ ที่มากินไก่ในเล้า แต่ผมคิดว่าตับไตไส้พุง มันหายหมดเลยนะผู้ใหญ่ อืม อาจจะเป็นไปได้ ว่าไงไอ้หมาน เออผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผู้ใหญ่ ผมไม่รู้จะคิดว่า ผีปอบครั้งนี้อ่ะ มันชักยังไงยังไงแล้ววะ อืมเอางี้แล้วกัน ผมคิดว่า ผีปอบตนนี้ไม่ใช่ธรรมดา มันมีกี่คนกันล่ะ ผมคิดว่านะ ผีปอบมีตัวเดียว โอ้ มันมีตัวเดียวงั้นเหรอ เอางี้ละกัน และแล้ว ผู้ใหญ่แอด กับลูกบ้านหลายๆคน พากันประชุม เมื่อประชุมกันเสร็จ จึงประกาศเสียงตามสายว่า สวัสดีครับพี่น้องทั้งหลาย ขอให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่ฟังเสียงทางนี้นะ อาจจะได้ยินไม่ทั่วถึง ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะ อาจจะเป็นอย่างนี้นะ ห้ามเด็กเล็กเด็กแดง ห้ามออกจากบ้าน เมื่อถึงตอนหัวค่ำให้ปิดหน้าต่างนอนตะวัน ให้หมดทุกด้านทุกบานนะครับ แล้วก็พยายามหาไม้ไผ่มาตีกั้นคอกงัวกั้นคอกควาย คอกไก่ให้หมดนะ อย่าให้มีอะไรไปกินไก่ในบ้านของท่านได้นะครับ แล้วลมพัดวิวมา ในขณะนั้นนั่นเอง นายสุทนก็ได้ตรงไปที่บ้านสองผัวเมียนั่น แล้วคงไปไปเคาะประตูครับ ไปเคาะประตูสองผัวเมียนั่น พี่บอล มีคนมาเคาะประตู อืม ไอ้น้อย เอ็งไปเปิดประตูสิ ใครมา อ้าว ให้ไอ้ ไอ้นาย เอ็งมาทำอะไรวะ เออ ไอ้หมวย ไอ้ฟอน ไอ้บอลอยู่ปะพี่บอลหลับละ มีอะไรเหรอ เชิญเข้ามาในบ้านก่อนสิ และแล้ว นายจึงเดินเข้าไปในบ้านสองผัวเมียนั่น เออเฟิร์นระวังหน่อยนะเว้ย ทำไมวะ ที่นี่มันมีปอบวะ มันออกหากินตับไตไส้พุงหมดเลยอะจริงเหรอวะ จริงสิ พี่บอล แถวนี้มีปอบ อืม พี่รู้ตั้งนานแล้วไอ้น้อย ข้ารู้ตั้งนานแล้ว สงสัยจะต้องเป็นผู้ใหญ่แอดนั่นแหละ ที่เป็นผีปอบ แล้วมั่นใจได้ยังไง ไอ้หมวยไอ้บอล เอ็งคิดว่าผู้ใหญ่แอดเป็นปอบงั้นเหรอ อืม ก็คงคิดว่าอย่างนั้นแหละนะ ผู้ใหญ่แอดแล้วก็ผู้ช่วยแพลวอาจจะเป็นปอบทั้งผัวทั้งเมียก็ได้ เออ งั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะเว้ย นี่มันกี่โมงแล้ววะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว กินข้าววันกูกันสิ กูทำกับข้าวไว้เพียบเลยนะเว้ย แกงอะไรวะ ต้มไก่วะ โอเคโอเค เดี๋ยวกูขอไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวกูมา เฮ้ย อาบที่นี่ก็ได้ ไม่เป็นไร กูไม่ได้เอากางเกงในมา เออเออไปแล้วรีบมานะเว้ย เดี๋ยวกูรอ โอเค และแล้ววันหนึ่งครับ
ชัตเตอร์